จัดพื้นที่ใช้สอยให้กระชับที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด จริงๆปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างจะจำกัดคอนเซปต์ของของบ้านแต่ละหลังตอนนี้พื้นที่จะกระชับขึ้นมากกว่าเดิม คือพื้นที่ที่ waste waste ทิ้งเนี่ยแทบไม่มีเลย คือทุกตารางนิ้วมีความสำคัญหมด ตรงนี้มันก็เป็นส่วนประกอบในเรื่องของทิศทางด้วย เรื่องแสงเรื่องแสงแดดด้วย คือพอเราเปิดเราเปิดแสงให้เข้ามาในบ้านได้ได้เกือบทุกจุดเนี่ยทำให้บ้านดูโปร่งและดูโล่งดูกว้าง รวมถึง space ความสูงของอาคารกับช่องกระจกเนี่ยเป็นตัวสำคัญสุด อย่างของ The RUX เนี่ยก็ช่องกระจกจะค่อนข้างจะยาว ช่องแสงก็กว้าง ทำให้บ้านดูสว่างแต่ไม่โดนแดดนะคือบ้านไม่โดนแดดแต่มีแสงสว่างเข้า อันนี้สำคัญสุดการออกแบบบ้านเนี่ยสำคัญสุด จริงๆบ้านบ้านหลังหนึ่งประกอบด้วยอาจจะมีสามห้องนอนสี่ห้องนอนและและแต่หลักๆก็จะมีพื้นที่ส่วนกลาง พื้นที่ส่วนกลางก็จะมี living room dining room ครัว ห้องน้ำแขก พื้นที่ซักผ้า พื้นที่ครัวไทย พื้นที่ Family Room ที่เหลือก็จะเป็นส่วนประกอบของห้องนอนละห้องนอนก็จะเป็น master ก็ต้องใหญ่หน่อย อาจจะต้องมี walk-in closet เยอะหน่อย อย่างห้องนอนเด็กก็พื้นที่ก็กระชับลงมานิดนึง เตียงก็เล็กเล็กลงหน่อยนึง อาจจะเป็นเตียงแค่เตียงเมตรยี่สิบตัวตู้เสื้อผ้าก็จะแค่ใช้พื้นที่แค่สองเมตร ห้องน้ำก็พื้นที่พอดีพอดีไม่ไม่มีไม่มีอ่างอาบน้ำไม่มีอะไรก็คือกระชับพื้นที่แล้วก็ใช้งานได้จริงๆ พื้นที่ของบ้านในโครงการเนี่ยทุกตารางเมตรเนี่ยมีความหมายเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับราคาของของของที่ดินด้วย เพราะว่าที่ดินเวลาจัดจัดสรรเรียบร้อยแล้วเนี่ยราคาที่ดินก็จะขยับมากกว่าที่ดินเป็นแปลงใหญ่ๆ การทำ landscape การจัดต้นไม้เนี่ยก็จะมีมีความหมาย ต้นไม้วางตำแหน่งให้เพื่อบล็อกแดดได้แต่ให้มีลมผ่าน เราก็จะพยายามคำนึงถึงตรงจุดจุดนี้ด้วย